ค่ะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอันไส้เกี๊ยวเด้อจ้าเด้อ อันนี้นะคือไก่เด้อกะ ไก่บด แล้วก็หัวหอมซอย แล้วก็อันแครอทจ้ะ แครอทสามอย่างแค่นั้นแหละจ้า เสิร์ฟลงไปสามอย่าง แล้วก็มาเบิ่งวิธีการปรุงเนาะจ้าเนาะ ใช้อันโซยาลงไปเลย ตามใจชอบเด้อจ้าเด้อ ไม่ได้สูตรตายตัว เอาแบบว่ารสชาติตามใจชอบจ้า รสดีลงไป น้ำตาลลงไป พอจ้า แล้วก็น้ำมันหอยจ้า ไม่ได้สูตรตายตัวเด้อจ้าเด้อ สูตรตามอำเภอใจจ้า พริกไทยจ้า สูตรตามใจชอบ สูตรตามใจชอบจ้า กระเทียมเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า แล้วค่อยเอาไข่มาใส่ เอาไข่ใส่เลยก็ได้ วันนี้จะทำเกี๊ยวน้ำจ้า ใส่ไข่ลงไปเลยสองลูก ไม่หวงเครื่องจ้า ใส่ลงไปเลย จ้า ไส้เกี๊ยวนะคะ นี่ไส้เกี๊ยวไม่ได้เอากุ้งนะคะ ไส้ไก่จ้ะ ไก่สับจ้า อุ้ยเยอะมากเลยเบลเลอร์บัตเตอร์ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนห่อนะคะ เดี๋ยวห่อให้ดูนะคะ เริ่มห่อเกี๊ยวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แผ่นเกี๊ยวของเรา แผ่นเกี๊ยวสำเร็จจ้ะ ก็เยอะอยู่ เราก็มาห่อกับไส้ที่เราทำไว้ ไส้เกี๊ยวนะจ๊ะ โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ถ้วยแล้วก็ไข่ก็สำหรับแปะติดเกี๊ยวไว้นะจ๊ะ โอเค ลงมือกันเลยจ้า ไม่ไส้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะทะลัก ห่อง่ายๆค่ะ ตามสไตล์ monni channel นี่แหละจ้าเด้อ ห่ออันไม่สวยก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะวันนี้ชื่อค่ะไลมีค่ะ
ไปไปไป
นาย
จ้ะ
จะมีใจ
อ๋ออย่ามาเล่นอย่างนี้ ไปไปไป โอ้ยใส่เยอะเกินไป เอาใส่น้อยลงอีกหน่อยนึง โอเค <laughs> ว่าใส่เยอะเอ้ยว่าใส่น้อยก็ยังเยอะอยู่ <laughs> ไส้ทะลักไปเลยจ้า เกี๊ยวไส้ทะลักจ้า เกี๊ยวไส้ทะลักจ้า ใส่ทะลัก ใส่ทะลัก เยอะไป
Ei saa tuota valkosuklaata.
เอ๋เอ๋โอเรียนา
Please.
เดี๋ยวแม่บอกพ่อมาจัดการนะ ไป หนีจากนี่ พอแล้ว พอแล้ว อย่ากินแต่ของวงของหวาน
Mitä katso? Tämän on chili ja pepper chiliä. Ja myös pepper. Ja sipsi on hyvä.
ห่อไปเลยๆนี่แหละจ้า
Tämä sipsi on hyvä.
ห่อจนเสร็จพุ่นละ
Niin kuin sit Anna.
กะสีห่อเฮือนเบิ่งจัก10
Anna.
นาที จัก4จัก5 นาทีก็ได้ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งกัน ต้มกันเผือนำอยู่จ้า เบิ่งวิธีการห่อไปซะก่อนจ้า เอ้ามีเห็นเนาะวิธีการห่อวิธีการเอ็ดกันนี่เดียว
Okei, laita.
ไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว พอแล้วลบปู
Mutta tarvitko apua?
ลบปูพอแล้วไม่ต้องไม่ตาละวีไม่ตาละวีนี่นี่
Tarvitko apua?
แม่ทำไม่เอาไม่เอาไม่ให้ช่วย
Miksi?
ไม่ให้ช่วยไม่ให้ช่วยไปนี่
Mä haluan auttaa sua, mä rakastan sua.
ไม่ต้องแม่ไม่ต้องการให้ช่วยนี่ ลูกมาถามว่าต้องการให้หนูช่วยไหมบอกไม่ต้อง แม่ทำเอง
Äiti, älä puhu tuohon videoon, tuohon videosi, että mitä mä teen.
ไม่ได้ถามไม่ได้พูดได้ละแม่ก็บอกว่าหนูอยากช่วยแม่แม่ไม่ให้ช่วยนี่ไง
Älä.
เสร็จแล้วจ้ะ <laughs> ห่อง่ายๆได้จะเด้อไม่ได้ห่อยากจ้ะ มนก็ทำง่ายๆของมนนี่แหละสไตล์ของ monni channel นะจ๊ะ
Äiti, mutta väistyä.
ทำง่ายๆไปจ้าทำกินตลอด ก็เลยไม่ได้นั่น
Voitko sinä kaataa mulle?
ทำง่ายๆจ้ะทำง่ายๆกี่นาทีแล้วเนาะ3 นาที เดี๋ยวเดือนหน้านี่เวลาแม่ถ่ายนี่ยุ่งยากอีกละ
Nyt. Laita. Laita sen laita. Ja sitten
ห่อง่ายๆจ้า
anna.
ไส้สีเหลือหลายอยู่ดอก ไม่เป็นเผือ เกี๊ยวเราก็ได้2ห่ออยู่ ขนาดเสือหลายแล้วได้นี่ ไข่นี่ก็ไว้ติดนี่แหละจ้า เราก็ไปต้มเหมาจ้า ซื้อไส้ไหลก็ไม่ได้จ้ะ ซื้อไส้น้อยๆนี่แหละซื้อหลายๆ หั่นกันยังเต็มย่าหั่นกันยังงัน บานตะไทยแล้วเนี่ย เอาให้ดูอีกสักหน่อยจ้า ห่อไปเรื่อยๆจนจะเสร็จนั่นแหละจ้า โอเค ห่อไปเรื่อยๆนะจ้าจนจะเสร็จจ้าสวัสดีค่ะ เอากันโต๊ะอันห่อเกี๊ยวแล้วนะจ๊ะเนาะห่อเกี๊ยวแล้ว ได้2 จานได้40 แผ่นได้40 แผ่นจ้า เสร็จแล้วเราเอากลับมาต้มกันเลย เอาลงไปเลยจ้า ต้มเกี๊ยวกันเลยจ้า ไฟก็พอดีพอดีจ้า เกี๊ยวสุกแล้วมันยังสีฟูขึ้นมาจ้า ต้มไปเลยจ้า ต้มแต่พอกินจ้า จ้า ต้มไปจนมันนั่นสุกพุละจ้าเพราะว่าไก่มันสุกเร็วอยู่นะจ้า มันดูดีแล้วเราก็เอาขึ้นนะจ้า มันไม่ได้นึ่งเอานะจ้าต้มมาเสิร์ฟน้ำร้อนนี่แหละจ้า ต้มเหมา อันนี้ก็น้ำซุปจ้าน้ำซุปหม้อใหญ่เลยจ้าน้ำซุปกระดูกหมูจ้าเนื้อหมูกระดูกหมูจ้า น้ำร้อนแล้ว มันสุกแล้วมันก็จะฟูขึ้นนะนี่แหละจ้า มันก็มีเอ็ดหลายจ้าเอ็ดพอกินก็พอ กินกับฝรั่งกับอีลานี่ก็3 คน40แผ่นนี่ก็โอเคแล้วเกี๊ยว ถ้าหาไม่เยอะเกี๊ยวติดเดี๋ยวเฮาก็เอาน้ำมันพืช ลงไปหยอดจ้า น้ำมันพืชเทลงไป เนี่ยจ้ะ น้ำมันพืชเทลงไปเลยแล้วเราก็คนคนแล้วมันก็มีติดเดี๋ยวจ้า นี่แหละจ้า รอมันเดือดสักหน่อยเราค่อย กำลังเดือด สุกง่ายอยู่แล้วจ้ามันได้อัน แค่หัวหอมแล้วกันแครอทจ้า อะไรที่สุกง่ายๆแล้วก็ไก่ก็สุกง่ายอยู่แล้ว สวยงามจ้าเกี๊ยว พอมันเดือดแล้ว จ้าเดือดแล้ว มันก็ว่ามันสุกแล้วจ้ะเพราะว่ามันไม่เคยต้มนานจ้ะ เดือดแล้วเราก็ออก มันคิดว่ามันสุกแล้วล่ะจ้ะ เราก็เอานี่ลงไป เอาอันใหม่ลงไปจ้า ใส่ลงไปเลย มันก็ไม่ต้มเยอะนะจ้าเนี่ย กินกับลูกพอ ถ้าฝรั่งจะกินแล้วค่อยต้มใหม่จ้า เพราะว่าเราทำไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้จ้า เดี๋ยวมันสุก มันเริ่มสุกแล้วมันก็จะฟูขึ้นนะจ๊ะ ก็จะเริ่มฟูขึ้นจ้า สุกแล้วมันก็ฟูขึ้นจ้า เคี้ยวเฮากะ หน้าตาออกมาน่ารักน่ารับประทานมากจ้า ถ้ามันฟูแล้วมันก็จะเริ่มโอเคแล้วจ้า เราก็ต้มให้มันสุกสักหน่อย แล้วค่อยเอาออกจ้า ไก่มันสุกเร็ว แครอทก็โอเคจ้า เพราะเราทำชิ้นเล็กๆ แล้วก็หัวหอมก็ สุกเร็วอยู่แล้วค่ะ ทุกอย่างสุกเร็วอยู่แล้วจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ต้มเกี๊ยวเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ น่าอร่อยไหมคะ แล้วเราก็มาจัดจานกันเลยจ้า จัดจานกันเลยจ้า แล้วก็เอาเกี๊ยวใส่จ้า ผักสลัดเราก็ใส่ไปแล้ว จัดจานเลยจ้า เราจะกินเท่าไหร่ กินเยอะทำกินเยอะยังไงก็ใส่ลงไปตามใจชอบเลยนะจ๊ะ จัดจานไปเลยจ้า โอเค โอเค จัดจานไปแล้ว ที่เหลือเราก็ใส่เนื้อลงไป เนื้อหมูจ้า เนื้อหมูจ้า เนื้อหมูที่เราตุ๋นเรียบร้อยแล้วจ้า เนี่ยค่ะ เรียบร้อย เราก็ใส่น้ำลงไปจ้า น้ำซุปลงไปเลยจ้า โอเค น้ำซุปเนื้อหมูลงไปเลยจ้า โอเค โรยผักลงไปเลยจ้า แล้วเราค่อยมาปรุงเครื่องอีกทีนึงนะจ๊ะ น่ากินไหมคะ โอ้โห เจอกันที่โต๊ะอาหารจ้า เจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ